สูตรอะไรแก
ก็ ไก่ทอด ปลาร้าไง
ฮะ ไก่ทอดปลาร้าพวกแกก็รู้ว่าฉันไม่กินปลาร้าพวกแกเอามาทำไมเอาคืนไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
แก ใจเย็นก่อน แกที่เราจะทำตำผลไม้วันนี้ที่บ้านนะ ฉันมีสูตรเด็ดเขาบอกว่าน้ำปลาร้ายี่ห้อเนี้ยอร่อยมาก
จริงเหรอแก
ใช่ เราต้องลองแก
ได้แก
พวกแกทำอะไรอ่ะ
ก็กำลังจะซื้อน้ำปลาร้าไปทำตำผลไม้
โอ้ยอยากให้ฉันรู้นะว่าเอาเข้าบ้านฉันฉันไม่เอา ไม่ชอบกินปลาร้าไปเร็วๆไม่ต้องซื้อไปเร็วๆ
แกไปก่อนเลย
เออ
แกไปก่อนเลย
ไม่ต้องสนใจแก ฉันก็อยากกิน
ฉันจะซื้อ ต้องลองไปไปไป โอ้ย
โอ
ร้อนม้าก
ยหิวอ่ะหิวมากเลย
นางหิวละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันไปทำตำผลไม้ให้กินโอเคปะ
เดี๋ยวฉันไปช่วย
ได้
โอเคงั้นฉันไปรดน้ำต้นไม้นะ
โอเค
โอเค
อืม
เสร็จแล้วไปเอาไปเสิร์ฟกัน
เดี๋ยวแก ลืมอะไรไปหรือเปล่า สูตรนัวสูตรเด็ด
โอ้ ไปเอามาเร็วเฮ้ยแต่อย่าให้พลอยมันเห็นนะ
ได้ มาแล้ว
ใส่เลยจ้าเดี๋ยวฉันคลุกเอง
อืมหอม
เฮ้ย
หอมมาก
ใส่เลยแก
โอ้ แซ่บ ไปเร็ว โอ้ย
อืม
ตำผลไม้เสร็จแล้วมากินเร็ว
โอเค โอเค โอ๊ยกลิ่นอะไรเนี่ย โอ๊ย ใครเอาปลาร้าเข้ามา อย่าบอกนะว่าพวกแกซื้อปลาร้ามาใส่ตามผลไม้เนี่ย เอาออกไปกินข้างนอกเลยนะ ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ต้องซื้อ มันเหม็น เอาออกไปเลยนะ
คือแกคือฟังก่อน น้ำปลาร้าของยี่ห้อเนี้ยเขาอร่อยมากเลยนะ
ใช่แก อร่อยมากเลยนะเว้ย อีกอย่างกลิ่นมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นเป้าวะ
มันไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะ
ใช่
ไม่ได้ เอาออกไปจากบ้านเดี๋ยวนี้นะ ถ้าพวกแกไม่เอาออกไป ฉันจะเอาไปทิ้งเดี๋ยวนี้แหละ
เฮ้ ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาออกไปแล้วออกไปแล้วไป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  ของดีจะเอาทิ้งได้ไง
เออ นั่นสิ
ของดีแบบเนี้ยไม่ชอบได้ไงปลาร้าออกจะอร่อย
นั่นน่ะสิแก เราสองคนน่ะ ก็ชอบกินปลาร้า งั้นถ้าอย่างเนี้ย เราก็กินปลาร้าในบ้านไม่ได้แล้วอะดิ
นั่นแหละ ตอนเช่าบ้านอ่ะก็หารเท่ากันนี่จะทำอะไรเนี่ย ก็ไม่ได้ ไม่ได้ละ ฉันว่า เราสองคนอ่ะต้องทำให้มันชอบกินปลาร้าให้ได้ แต่จะยังไงอะดิ
นั่นนะสิแก
ทำไงดีอะ ไม่อยากกินแบบหลบๆซ่อนๆ
อ๋อ
อะไร
ฉันคิดออกแล้วแก
ยังไงแกพูดพูด บ้านหอมจังเลยอ่ะเอาอะไรมาฉีดนะ
ไม่ต้องยุ่ง
ยังไม่หายโกรธหรอ
อืม
ดีกันนะ
ไม่
พลอย ดูสิเนี่ยเสื้อผ้าที่แกอยากได้อ่ะ เอฟเลยไหม
อืม
ยังไม่หายโกรธอีกเหรอ
อืม
หิวหรือเปล่า
อืม
พลอย
เรียกทำไม
ยังไม่หายโกรธหรอ
นั่นน่ะสิ
หิวปะ
หิว
นี่
แท้แด
อะไรอ่ะ
ก็ไก่ทอดไง เนี่ยพวกฉันน่ะทอดมาให้เธอเป็นพิเศษเลยนะ
กินไหมหรือว่าถ้าไม่กินพวกฉันเอาไปเก็บละ
กิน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 ก็ได้
เนี่ยสูตรพิเศษเลยนะฉันอะทำใหม่เหมือนกันเลย ลองลองดู
อืม อร่อยมากเลยแก ซื้อที่ไหนอ่ะ ดีใจอะไร
พวกฉันไม่ได้ซื้อหรอกเนี่ยฉันทำกันเองเลยนะเป็นสูตรใหม่
ใช่แก
สูตรอะไรแก
ก็ ไก่ทอด ปลาร้าไง
ฮะ ไก่ทอดปลาร้าพวกแกก็รู้ว่าฉันไม่กินปลาร้าพวกแกเอามาทำไม เอาคืนไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
แก ใจเย็นก่อนก็ไหนบอกว่าอร่อยไงไหนบอกว่าอร่อยไม่เคยกินมาก่อนไง
นั่นน่ะสิ โอ้ ใช่ใช่แกไหนแกบอกว่าอร่อยไง
มันก็อร่อยแต่มันคือปลาร้าไงฉันไม่ชอบ
เนี่ยแกกินมันก็อร่อยไม่ใช่หรอแต่แกอะอคติกับปลาร้าทำไมแกไม่ลองเปิดใจหน่อยอะเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ดีอะไรขนาดนั้นนะเว้ย แกก็อคติเกินไป
ถ้ามันอร่อยก็กินต่อไปไหนลองกินเออนั่นแหละเห็นไหมกินอร่อยไหม
อืมมันก็อ่าแต่มันก็แบบ
มันอร่อย
อืม
คือแกอะ แค่เอามาแปรรูปทำอย่างเงี้ย มันก็อร่อยเห็นปะ แก ต่อไปอะฝึกกินปลาร้านะเราจะได้เป็นสามสาว Power Puff Girl Love ปลาร้าไง
ใช่
จะได้กินปลาร้าด้วยกันนะแก ลองฝึกดูนะ
อืมอืมอืม
ไอ้กินกิน อร่อยจริงด้วยอ่ะ
อ๋อ